ชีคจะพาทุกคนไปกินปลาทูน่าที่แพงที่สุดในโลกค่ะ ตัวละ 43 ล้านบาท ชีคอยู่ที่ร้านไคเต็นซูชิกินซ่าโอโนเดระเป็นร้านซูชิสายพานที่ญี่ปุ่นค่ะ แบบพรีเมียมเลยนะคะ นั่งสบายเลยค่ะ ที่ร้านอ่ะคือเขาไปประมูลปลาทูน่าตัวใหญ่ยักษ์เลยนะคะ ราคา 43 ล้านบาทค่ะทุกคนเป็นเกรดที่แบบร้านโอมากาเสะในญี่ปุ่นเขาเสิร์ฟกันเลยค่ะคือไม่ใช่ว่าน้องเขาแพงอย่างเดียวนะคะ คุณภาพเขายังดีด้วยค่ะ คือชีก็ไปทานแล้วประทับใจมาก คือรสชาติเขาเข้มข้นเลยนะคะ แล้วเนื้อเขาแบบเนียนนุ่มนะคะ กินกับข้าวแดงที่ทางร้านทำมาคือแบบชิคชอบมาก กินไปแบบ6คำเลยค่ะทุกคนวันนี้แบบกินเท่าไหร่ก็ฟินนะคะ และชิคก็สั่งอันนี้เป็นกุ้งหวานมาด้วยนะคะ คือมีน่ะจะชอบกุ้งหวานของร้านนี้มากเลยค่ะ แต่ที่หนึ่งในใจชิคนะคะทูน่าอย่างเดียวคือชิคแบบไม่กินอย่างอื่นเลยอย่างที่ทุกคนเห็นและต้องใส่วาซาบิเยอะๆด้วยนะคะ จะชอบมากๆที่สุดเลยเนี่ย กินไม่หยุดเลยนะ คือชิคกินทั้งแบบชูโทโร่แล้วก็โอโทโร่เลยค่ะ คือแบบแนะนำเลยนะคะ ใครมาญี่ปุ่นอย่าลืมมาลองทานกันนะลามาทานซูชิสายพานอ่ะเพื่อนๆชอบทานเมนูไหนกันบ้างคะ แล้วจะชอบจิ้มโชยุด้วยไหมคะ หรือว่ากินกับวาซาบิอย่างเดียวอย่างชิคอะจะชอบกินแค่วาซาบิอย่างเดียวค่ะ จะไม่ชอบจิ้มโชยุเลยนะคะ นี่เป็นโรลทูน่านะคะ คือเขาทำมาได้โอเคเลยนะ คือข้างในเขาก็จะแบบมีไส้ค่ะ ทุกคนไส้ใหญ่มากเลย แล้วก็ข้าวนิดหน่อยค่ะ เอ็งกาวะก็เป็นอะไรที่ชิคชอบอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีความมันๆหน่อยแล้วก็เนื้อกรุบๆค่ะ ก่อนคือชอบมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็แบบเฉยๆแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะ ชิคจบที่0 บาทค่ะ หน้าจอชิคก็ไม่ได้กดอะไรเลย ให้มีนะเป็นคนเลือกให้หมดเลยค่ะ ชิคนั่งเฉยๆรอทานอย่างเดียวเลยนะคะ